สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม สวัสดีพี่ๆนาๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผม Tao Lifestyle Fishing ครับผม วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการผูกเบ็ดตูดห่วงนะครับ 3 แบบ 3 สไตล์ เพื่อจะเป็นแนวทางให้กับพี่ๆนาๆน้องๆสายตกหรือมือใหม่ทุกท่านครับผมนำไป ทดลองใช้ดูนะครับ อุปกรณ์ผมก็จะขอเบ็ดเบอร์ 11 นะครับ ของกามา คัตสึนะครับ แล้วก็จะใช้สาย PE 50 ปอนด์นะครับ เพื่อจะได้มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผม เรามาเริ่มวิธีแรกกันเลยนะครับ วิธีแรกนะครับ จับตัวเบ็ดมา หลังจากนั้นนะครับ สอดปลายสายลงข้างล่างนะครับผม นี่นะครับ สอดลงข้างล่างเลย นะครับ ดึงให้สายผ่านจากตัวเบ็ดมาประมาณสัก 10 เซนครับผม 10 เซนปั๊บแล้วก็พับครึ่งครับ แล้วก็ ผ่านไปสัก 7 รอบนะครับผม 1 2
3 4 5 6
7 รอบนะครับ แล้วก็จับส่วนนี้ไว้นะครับผม แล้วก็นำปลายสายครับสอดเข้ามาจากข้างหน้านะครับ สอดจากข้างหน้าทะลุมาด้านหลังนะครับ แล้วก็ จากนั้นเราก็ดึงสายเมนนะครับ ดึงส่วนปลายนะครับ มีตัวเบ็ด ให้สายมันลูดเข้าหาตัวห่วงนะครับผม จากนั้นเราก็ดึงให้แน่นเลยครับ พยายามเก็บสายไว้ข้างในนะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็คีมดึงให้แน่นเลยครับผม ทนทานแข็งแรงแน่ๆครับผม พยายามเก็บสายไว้ข้างในนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่า ครับ เวลาเราตวัดเบ็ดปั๊บ ขอเบ็ดมันจะเซตขึ้นมาในลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ มันจะตวัดขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะดีกว่า หลังจากนั้นเราก็ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับผม ก็เอาไฟแช็กลนส่วนปลายสักนิดหน่อย โอเค แค่นี้พอละ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม วิธีที่1นะครับ ตัดไปก่อน เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างวิธีที่2ที่3มันแตกต่างกันยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปเรามาเริ่มวิธีที่2กันเลยนะครับผม จับตัวเบ็ดขึ้นมานะครับ นำปลายสายนะครับสอดเข้าในห่วงสอดจากด้านบนทะลุด้านล่างนะครับผม ก็สอดไปในลักษณะแบบนี้นะครับ สอดเข้าไป แล้วก็ดึงสายออกมายาวประมาณสัก20 เซนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ ม้วนมาเป็นรูปตัวโอแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำปลายสายครับสอดมาจากด้านหน้านะครับ สอดเข้าในห่วงนะครับ ทำแบบนี้สัก7รอบครับผม1 2
3 4 5 6
7รอบนะครับ จากนั้นเราก็ดึงสายเมนครับ แล้วก็ดึงส่วนปลายนะครับ ก็ลูดให้มันปมเข้ามาหาตรง ใกล้ๆกับห่วงนะครับ โอเคแล้วก็ใช้ครีมดึงนะครับ เพื่อความแน่น ครีมดึงเลย ตัดส่วนปลาย แล้วก็เอาไฟแช็กลนตรงส่วนปลายนิดหน่อยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมวิธีที่2นะครับผม ตัดไปก่อนเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบ กับวิธีที่3ให้ดูนะครับ วิธี2เสร็จเรียบร้อย ต่อไปนะครับเป็นวิธีที่3นะครับ วิธีนี้จะคล้ายๆกับ วิธีผูกเบ็ดตูดแบนนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับวิธีที่3นะครับ ก็นำปลายสายนะครับมาแนบกับตัวเบ็ดแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ จับส่วนตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็นำ สายครับม้วนเข้ามาแบบนี้นะครับ นี่นะครับจากนี้ใช่ไหมครับขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จับตรงส่วนตรงห่วงไว้นะครับ แล้วเราก็ ใช้สายเส้นนี้นะครับพันไป7รอบครับผม1 2
3 4 5 6
6 7นะครับผม ก็จับไว้แล้วก็ดึงสายเมนนะครับ แล้วก็ดึงส่วนปลายสายนะครับที่เราทำไว้นะครับผม นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ลูดมาปมเอาไว้ตรงนี้ก่อน วิธีนี้นะครับเราต้องตัดสายเมนก่อนนะครับผมก่อนที่จะ นำปลายสายสอดจากด้านหลังทะลุด้านหน้านะครับผมเราตัดก่อน นี่นะครับ เราต้องนำปลายสายสอดจากด้านหลังทะลุด้านหน้านะครับ ด้านหลังแบบนี้นะครับผม ทะลุไปด้านหน้านะครับ นี่นะครับ ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับผม ตัดส่วนปลายออก แล้วก็เอาไฟแช็กลน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม วิธีที่3ผมจะแนะนำให้สอดปลายสายนะครับ วิธีนี้สอดปลายสายจากด้านหลังนะครับทะลุด้านหน้าเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราตวัดปลายเบ็ดใช่ไหมครับสายตัวเบ็ดมันก็จะเซตตัวแบบนี้นะครับผมเวลาดึงปั๊บ เห็นไหมครับมันจะตวัดในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ3แบบ3สไตล์นะนี่วิธีที่2มันอยู่ด้านบน วิธีแรกก็อยู่บนสุดนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ3แบบ3สไตล์ก็จะ คล้ายๆกันนะครับ แต่วิธีทำต่างกันครับผม3แบบ3สไตล์นะครับ ทนทานแข็งแรง แน่นอนครับผม ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้าๆน้องๆสายตกทุกๆท่านนะครับผมนำไปปรับใช้ดูนะครับในการตกปลาของแต่ละท่าน หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube เล็กๆของผมด้วยนะครับผม Tao Lifestyle Fishing ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเราเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ วิธีผูกเบ็ดตูดห่วง3แบบ3สไตล์ใช้งานได้จริง แข็งแรงทนทานง่ายๆครับผม ก็ลองไปทำดูนะครับผม ไม่ยากเลยแต่ละแบบแต่ละสไตล์นะครับ